นะคะ น้ำจิ้มอร่อย ใบมะเจียวบีบมะนาวให้หน่อย เอากินน้ำอะไรนะกินลูกชิ้น มามั่ง ย่างลิ้นกับไข่เจียวนะคะ ส้มตำเพื่อนๆ กินกับลูกชายคนเล็ก อร่อยด้วยกันจ้ะ ท่ามกลางสายฝนเนาะลิ้นกับไข่เจียวย่างลิ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่า อร่อยกัน แล้วก็ ลูกชิ้น ขึ้นจมูกเลย พริกพริกพริกกับอะไรนะ <laughs> เอาจัดไปจัดไป พริกสามถุงเลยนะสาม <laughs> ใบมะกรูดทอด พริกทอดเหรอ กรูดทอด อร่อยมาก จะกรอบๆนะคะ ปิ้งกับไข่เจียวย่างลิ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่า อร่อยกัน แล้วก็ ลูกชิ้น หิวหิวอร่อยมากเลย กับลูกชายมาเร็ว กินข้าวกันท่ามกลางสายฝนนะคะวันนี้ ฝนยังไม่หยุดเลยสองชั่วโมงกว่าแล้วตกอ่ะ พริกพริกพริกกับอะไรนะ <laughs> เอาจัดไปจัดไป พริกสามถุงเลยนะสาม <laughs> นะคะ น้ำจิ้มอร่อย ใบมะ ดูผักสิ กินผักอีหลีอีหลอ <laughs> ถุงผักมีกี่ถุงเนี่ยได้บุ้ยก็มาผักแข็ง อร่อยด้วยกันจ้ะ ท่ามกลางสายฝนเนาะ อร่อยด้วยกันจ้ะ ท่ามกลางสายฝนเนาะ ดูผักสิ กินผักอีหลีอีหลอ <laughs> ถุงผักมีกี่ถุงเนี่ยได้บุ้ยก็มาผักแข็ง
เข้าไปร้านเสริมสวย
ไปมาแล้ว เดี๋ยวป๊อปจะมารับ ลูกชิ้นสามสิบบาทผัก พี่น้อง โอ้ยพริกพริก อร่อยด้วยกันจ้ะ ท่ามกลางสายฝนเนาะพวกเราจ้ะ มาพี่น้องมา จากแรงๆก็เหลือปล่อยๆแล้ว หนุนดูน้องฟ้า ฝนตกฝ่าห้องกินเขา อะไรก็อร่อยหมดถ้าหิว มาจ้าทุกคน ลูกชิ้นขึ้นชื่อกันถล่ม ย่างลิ้นกับไข่เจียวนะคะ ส้มตำเพื่อนๆ กินกับลูกชายคนเล็ก อะไรก็อร่อยหมดถ้าหิว หิวหิวอร่อยมากเลย ใบมะกรูดทอด พริกทอดเหรอ พี่เปาจ๋า มาพี่น้องมา จากแรงๆก็เหลือปล่อยๆแล้ว หนุนดูน้องฟ้า ฝนตกฝ่าห้องกินเขา อะไรก็อร่อยหมดถ้าหิว มาจ้าทุกคน ลูกชิ้นขึ้นชื่อกันถล่ม ใบมะกรูดทอด พริกทอดเหรอ ใบมะกรูดทอด กินหมดไหมเนี่ย
เข้าไปร้านเสริมสวย
ไปมาแล้ว เดี๋ยวป๊อปจะมารับ ลูกชิ้นสามสิบบาทครับ พี่น้อง <laughs> โอ้ยพริกพริก ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายจ้ะ มาจ้าทุกคน ลูกชิ้นขึ้นชื่อกันถล่ม ดูผักสิ กินผักอีหลีอีหลอ <laughs> ถึงผักมีกี่ถุงเนี่ยได้บุ้ยก็มาผักแข็ง อร่อยด้วยกันจ้ะ ท่ามกลางสายฝนเนาะนะคะ น้ำจิ้มอร่อย ใบมะนะคะ น้ำจิ้มอร่อย ใบมะ ใบมะกรูดทอด พริกทอดเหรอ อะไรก็อร่อยหมดถ้าหิว หิวหิวอร่อยมากเลย ย่างลิ้นกับไข่เจียวนะคะ ส้มตำเพื่อนๆ กินกับลูกชายคนเล็กกับไข่เจียวย่างลิ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่า อร่อยกัน แล้วก็ ลูกชิ้น พริกพริก พริกกับอะไรนะ <laughs> เอาจัดไปจัดไป พริกสามถุงเลยนะสาม <laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายจ้ะ ขึ้นจมูกเลย ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายจ้ะ ดูผักสิ กินผักอีหลีอีหลอ <laughs> ถุงผักมีกี่ถุงเนี่ยได้บุ้ยก็มาขับแขน กับลูกชายมาเร็ว กินข้าวกันท่ามกลางสายฝนนะคะวันนี้ ฝนยังไม่หยุดเลยสองชั่วโมงกว่าแล้วตกอ่ะ กินกับไข่เจียวย่างลิ้นนะคะเพื่อนๆเนาะ อ่ะ อร่อยกัน แล้วก็ ลูกชิ้น ปูดทอด อร่อยมาก จะกรอบๆนะคะ จากแรงๆก็เหลือปล่อยๆแล้ว หนูดูน้องฟ้า ฝนตกฝ่าห้องกินเขาก็ หิวหิวอร่อยมากเลย ส้มตำอีกแล้ว อันนี้ย่างย่าง ใบมะกรูดทอด ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายจ้ะ กับลูกชายมาเร็ว กินข้าวกันท่ามกลางสายฝนนะคะวันนี้ ฝนยังไม่หยุดเลยสองชั่วโมงกว่าแล้วตกอ่ะ โอ้ยไม่กล้าก็สิบถูกบ่ลูก น้ำจิ้ม กินข้าวกันจ้าทุกคนมา อะไรก็อร่อยหมดให้หิว ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายจ้ะ ใบมะกรูดทอด อะไรก็อร่อยหมดให้หิว พี่เปาจ้ะ มาพี่น้องมา มาจ้าทุกคน ลูกชิ้นขึ้นชื่อกันถล่ม โอ้ยไม่กล้าเขาสิบ่ถูกบ่ลูก น้ำจิ้ม